สวัสดีค่ะ ราคาทองวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกเจ็ด รีบตัดสินใจ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกเจ็ด สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่หนึ่ง เปิดตลาดเมื่อเวลา เก้านาฬิกา ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวานศุกร์ ซึ่งระหว่างวันมีการประกาศราคาทองทั้งหมด สิบเอ็ด รอบ รวมราคาปรับตัวลดลง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเป็นการลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่นับตั้งแต่พุธสัปดาห์ที่แล้ว ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกเจ็ด ประกาศครั้งเดียว ทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ฐานภาษีบาทละ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบห้าจุดสามสอง ทองแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อบาทละ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด ประกาศครั้งที่ สิบเอ็ด ครั้งสุดท้าย ทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาท ฐานภาษีบาทละ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเก้าจุดสองศูนย์ ทองแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อบาทละ สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณสยามนิวค่ะ